ในช่วงเวลานี้เต็มไปด้วยกระแสข่าวที่ไม่ค่อยจะสดใสเท่าไหร่เกี่ยวกับบิตคอยน์นะคะ ราคาลดลงไปเรื่อยๆ อาจจะเกิดคำถามว่านอกจากนักลงทุนที่ลงทุนกันส่วนตัวแล้ว เมื่อบางประเทศที่ใช้บิตคอยน์เข้ามาเป็นสื่อหลักในการแลกเปลี่ยนทางการเงินกำลังถูกกระทบอย่างไรนะคะ วันนี้คิดยกกำลังสองกับดรสมเกียรติ ตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ค่ะ ตอนนี้เรามองไปถึงระดับประเทศแล้วนะคะอาจารย์เรื่องของ Bitcoin กับราคาที่กำลังร่วงอยู่นะคะ
บิตคอยน์ไม่ใช่เรื่องของนักลงทุนแต่ละคนเท่านั้นนะครับ นักลงทุนถ้าเป็นเงินใครเงินมันก็คงไม่มีประเด็นมากมาย แต่ตอนนี้มีนโยบายสาธารณะนะครับที่ไปเกี่ยวข้องกับบิตคอยน์เยอะนะครับ มีประเทศไปลงทุนในบิตคอยน์จึงเกิดคำถามนะครับว่าประเทศบิตคอยน์เหล่านั้นติดดอยหรือว่าติดหล่มอยู่ในปัจจุบันนี้ครับ
ถ้าดูระดับประเทศก็ยังถือว่าเป็นส่วนน้อยนะคะ ที่ประกาศให้ใช้บิตคอยน์อย่างถูกต้องตามกฎหมาย หนึ่งในนั้นก็คือเอลซัลวาดอร์นะคะ
เอลซัลวาดอร์เป็นประเทศแรกในโลกนะครับที่ถือว่าบิตคอยน์นะครับเป็นเงินและเป็นเงินที่ถูกกฎหมายต้องรับนะครับในเวลาเดียวกันครับก็มีนโยบายส่งเสริมนะครับให้เกิดการขุดเหมืองบิตคอยน์ในเอลซัลวาดอร์ครับทิศทางตรงกันข้ามนะครับก็เริ่มเห็นประเทศหรือว่ารัฐจำนวนมากขึ้นเหมือนกันนะครับที่ห้ามการขุดบิตคอยน์
จากกรณีเอลซัลวาดอร์เกิดอะไรขึ้นคะ ถึงได้ประกาศใช้บิตคอยน์เป็นประเทศแรกของโลกเลยอะคะ
เอลซัลวาดอร์เป็นประเทศที่น่าสนใจนะครับเป็นประเทศอยู่ในอเมริกากลางนะครับก็จริงๆแล้วเป็นประเทศที่ดูแล้วสวยงามนะครับมีหาดทรายมากมายแล้วก็มีความน่าสนใจก็คือมีหาดหาดหนึ่งนะครับถูกเรียกว่าเป็นหาดบิตคอยน์หรือว่า Bitcoin Beach นะครับซึ่งเกิดจากการที่นักท่องเที่ยวนะครับซึ่งเป็นพวกนิยมบิตคอยน์นะครับไปเที่ยวแล้วก็เอาบิตคอยน์ไปบริจาคให้ชาวบ้านครับก็เลยเป็นที่รู้จักกันนะครับว่าบิตคอยน์คืออะไรหลังจากนั้นนะครับรัฐบาลก็ติดใจนะครับประธานาธิบดีคนปัจจุบันก็เลยประกาศให้บิตคอยน์เป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายแล้วก็โอนให้ประชาชนนะครับใช้กันประมาณสามสิบดอลลาร์นะครับเมื่อเทียบเป็นเงินดอลลาร์นะครับล่าสุดครับรัฐบาลก็ประกาศสร้างเมืองบิตคอยน์นะครับแถวภูเขาไฟนะครับโดยหวังว่าจะออกพันธบัตรที่เรียกว่าพันธบัตรภูเขาไฟไปให้นักลงทุนกู้กันและเอาเงินนี้นะครับมาสร้างเหมืองบิตคอยน์กันแต่ก็ปรากฏว่าสุดท้ายพันธบัตรภูเขาไฟนะครับก็มีปัญหาเมื่อบิตคอยน์ราคาตกเมืองบิตคอยน์ที่จะสร้างก็เลยยังไม่ได้สร้างกันนะครับ
แล้วช่วงนี้ที่ราคาบิตคอยน์ตกลงไปมากๆส่งผลต่อสถานะทางการคลังของเอลซัลวาดอร์ยังไงบ้างคะอาจารย์
ก็เรียกได้ว่าการคลังของเอลซัลวาดอร์นะครับก็ค่อนข้างเดือดร้อนนะครับเพราะว่ารัฐบาลนะครับเอาเงินไปลงในบิตคอยน์ด้วยคือเอาเงินสำรองของประเทศเนี่ยครับไปเก็งกำไรในบิตคอยน์นะครับผลก็ปรากฏว่าเมื่อราคามันตกลงอย่างในปัจจุบันนะครับประเทศเอลซัลวาดอร์นะครับซึ่งเป็นประเทศที่ไม่ใช่ประเทศร่ำรวยเลยกำลังติดหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ อยู่ต้องเจรจากันนะครับและประชาชนก็ขาดสวัสดิการพื้นฐานทั้งด้านการศึกษาด้านสุขภาพนะครับ ก็ปรากฏว่าเอาเงินไปลงบิตคอยน์ขาดทุนไปเกือบๆ สองพัน ล้านบาทนะครับก่อนหน้านี้จริงๆแล้วเอลซัลวาดอร์นะครับเคยส่งเสริมการท่องเที่ยวเอาคนที่นิยมบิตคอยน์นิยมคริปโตมาเที่ยวนะครับในหาดบิตคอยน์กันคนก็ไปเที่ยวกันเรื่องนี้ก็ถือเป็นข้อดีครับเพราะฉะนั้นท่องเที่ยวในช่วงหนึ่งก็เพิ่มขึ้นครับอย่างน้อยก่อนที่ราคาบิตคอยน์จะตกลงนะครับเพราะฉะนั้นสรุปไปแล้วเอลซัลวาดอร์นะครับท่องเที่ยวปังแต่ว่าการคลังแป๊กนะครับก็เรียกได้ว่ามีส่วนที่เคยได้กับส่วนที่กำลังเดือดร้อนอยู่ในปัจจุบันนี้ครับ
นอกเหนือไปจากเอลซัลวาดอร์ประเทศอื่นที่กำลังมีปัญหาเพราะบิตคอยน์คือประเทศอะไรคะ
ก็คือคาซัคสถานครับคาซัคสถานเป็นประเทศที่มีแหล่งพลังงานไม่ว่าจะเป็นน้ำมันนะครับหรือว่าถ่านหินอุดมสมบูรณ์ครับจึงเป็นประเทศที่เหมาะสำหรับการใช้ไฟฟ้าเพราะฉะนั้นเมื่อประเทศจีนนะครับห้ามการขุดบิตคอยน์ห้ามการค้าบิตคอยน์ในประเทศครับบรรดาคนจีนทั้งหลายก็ขนเครื่องขุดเหมืองบิตคอยน์นะครับไปที่คาซัคสถานครับก็ไปใช้ไฟฟ้าที่นั่นเพราะราคาถูกอยู่ครับแต่พอขุดไปสักพักหนึ่งนะครับก็พบว่าไฟฟ้าที่เคยพอใช้ไม่พอใช้แล้วครับเพราะว่าขุดบิตคอยน์กันมากมายนะครับก็จึงต้องเอาไฟฟ้านะครับมาจากถ่านหินนะครับพอเกิดโรงไฟฟ้าถ่านหินออกมาก็เกิดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกการปล่อยก๊าซพิษออกมาคนหายใจไม่ออกส่วนหนึ่งก็ไปประท้วงรัฐบาลนะครับและที่สำคัญครับพอบิตคอยน์นะครับราคาตกต่ำลงนะครับตอนนี้ก็เกิดปัญหาแล้วนะครับว่ายังจะคุ้มค่าในการทำเหมืองบิตคอยน์กันต่อไปหรือเปล่าครับ
ประเทศใกล้บ้านไทยอย่างสิงคโปร์ตอนแรกก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยเข้มงวดมากนักแต่ว่าตอนนี้เริ่มยกระดับการตรวจตาเรื่องบิตคอยน์มากขึ้นเลยนะคะ
คุณณัฐาครับจริงๆสิงคโปร์ไม่ใช่ไม่ค่อยเข้มงวดนะครับในอดีตกับอยู่ในขั้วที่ส่งเสริมบิตคอยน์ด้วยซ้ำสิงคโปร์เป็นประเทศที่อยากเป็นศูนย์กลางการเงินนะครับเพราะฉะนั้นอะไรเกี่ยวข้องกับการเงินนะครับสิงคโปร์อยากส่งเสริมครับปีที่แล้วนี่เองครับไม่ไม่นานนี้เองสิงคโปร์มุ่งเป็น crypto hub ครับก็ดึงดูดนักลงทุนมาอยากให้มีสตาร์ทอัพนะครับอยากให้มีศูนย์กลางแลกเปลี่ยนบิตคอยน์ในประเทศกันแต่ว่าพอถึงต้นปีนี้ครับสิงคโปร์เริ่มเห็นแล้วนะครับว่าการโฆษณาบิตคอยน์และประชาชนไปลงทุนเก็งกำไรกันนะครับมันเกิดความเสี่ยงมากมายก็จึงต้องปรามโฆษณาเหมือนกับที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเช่นเดียวกันครับ และสุดท้ายนะครับล่าสุดนี้ในเดือนมิถุนายนนี้เองครับหัวหน้าฝ่ายฟินเทคนะครับของธนาคารกลางสิงคโปร์ซึ่งก็คือฝ่ายที่ศึกษานะครับแล้วสนับสนุนบิตคอยน์มาตั้งแต่ต้น กลับท่าทีครับกลับมาเข้มงวดนะครับว่าบิตคอยน์นั้นเป็นปัญหาครับต่อไปนะครับจะออกใบอนุญาตให้คนมาทำแหล่งค้าแลกเปลี่ยนบิตคอยน์หรือกิจกรรมต่างๆก็จะเข้มงวดสุดๆเลยนะครับก็เรียกได้ว่าส่งสัญญาณแตะเบรกเป็นที่นะครับเขาถึงกับพูดว่าสิงคโปร์นะครับควรจะเป็นมิตรกับเศรษฐกิจจริงหรือเศรษฐกิจไม่จริง โดยนัยยะสำคัญก็คือทำมาค้าขายทั่วไปนะครับผลิตทำการเกษตรอุตสาหกรรมบริการเป็นเศรษฐกิจจริงแต่การมาเก็งกำไรในเงินคริปโตน่าจะเป็นเศรษฐกิจไม่จริงซึ่งสิงคโปร์แสดงท่าทีว่าจะไม่เป็นมิตรต่อไปครับผมคิดว่าเราต้องตั้งคำถามเลยนะครับว่าทำไมหลายๆประเทศเริ่มใส่เกียร์ถอยหลังนะครับแม้กระทั่งประเทศที่สนับสนุนอย่างแข็งขันมาก่อนกรณีอย่างเอลซัลวาดอร์นะครับผมคิดว่าถ้าจะเอาบิตคอยน์มาเป็นลูกเล่นนะครับดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับนักลงทุนผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรออกในด้านดีด้วยซ้ำเป็นสีสันของประเทศครับเพียงแต่ว่าถ้าไปคิดว่าลูกเล่นมันเป็นของจริงจังแล้วไปยึดติดกับมันตรงนั้นเป็นอันตรายครับ ในเมืองไทยนะครับเราก็ได้ยินข่าวตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก่อนที่ราคาบิตคอยน์จะร่วงลงด้วยซ้ำนะครับว่า มีคนไทยนะครับที่ไปซื้อเครื่องทำเหมืองบิตคอยน์มาแล้วลงทุนตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะทุกข์หนักเพราะราคาค่าไฟที่เอามาปั่นบิตคอยน์ก็เพิ่มขึ้นในขณะที่ราคาบิตคอยน์ก็ตกลงครับเพราะฉะนั้นเราคงต้องตั้งคำถามว่านวัตกรรมอาจจะไม่ใช่ของมีประโยชน์เสมอไปคิดหน้าคิดหลังให้ดีนะครับก่อนจะยอมรับนวัตกรรมอะไรครับ
เป็นสัญญาณเตือนที่กำลังเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้นะคะสำหรับวงการสินทรัพย์ดิจิทัลเหรียญคริปโตโดยเฉพาะบิตคอยน์ค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ